สวัสดีค่ะ ออนนะคะ ออนเจ็ดแปดเก้าที่ดินสวยค่ะ วันนี้พามาเยี่ยมชมที่ดินแบ่งขายในสนามกอล์ฟนอทเทิร์นรังสิต อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พิกัดใกล้ๆตลาดไทยนะคะ ประมาณ หก กิโลเมตรค่ะ แปลงที่เห็นอยู่นะคะ ก็คือแปลงหมายเลข เก้า และหมายเลข สิบ นะคะ แปลงนี้ถือว่ามีข้อดีคือ มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่เปลี่ยวเลยนะคะ และหน้ากว้างของทั้งสองแปลงนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบแปด เมตร ลึก ห้าสิบแปด เมตรนะคะ ถือว่าพร้อมมากๆเลยค่ะ ที่ดินแบ่งขายในสนามกอล์ฟนอทเทิร์นรังสิตนะคะ ทั้งถนนนะคะ ถนนเป็นคอนกรีตค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปา ท่อระบายน้ำนะคะ ระ- ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ใครประสงค์ซื้อ สอง แปลงนะคะ รวบนะคะ ก็จะได้หน้ากว้างถึง ห้าสิบหก เมตรนะคะ ลึก ห้าสิบแปด เมตรนะคะ สวยงามมากเกือบเป็นจัตุรัสเลยนะคะ ท้ายแปลงนะคะ เป็นเลคของติดกับเลคของโครงการนะคะ กว้างขวางนะคะ สวยงามให้บรรยากาศบ้านริมน้ำนะคะ ใครที่ชื่นชมชื่นชอบนะคะ บรรยา- บรรยากาศบ้านริมน้ำนะคะ พลาดไม่ได้สำหรับแปลงนี้นะคะ เงื่อนไขนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ วางดาวเพียง ห้าหมื่น บาท สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ติดต่อออนเลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ห้า ห้า หก สาม ค่ะ ยินดีพาเยี่ยมชมนะคะ นัดเวลาได้ทุกวันนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อออนเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ห้า ห้า หก สาม ขอบคุณค่ะ